เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
วันจันทร์
อ่ะ
ไปอ่ะ เอาเรื่องราวดีๆก่อนนะคะพี่วัด
อะไรดีครับ
น้องมาได้มงใหญ่มา
ก็ดีใจด้วยปรบมือสิครับปรบมือ
อ่า
ก็โอเคครับภูมิใจนะฮะถึงแม้ว่าเวทีแบบมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ปังอลังการระดับแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองแต่ว่า
อืม อ่ะ
อย่างน้อยมันก็เป็นความภูมิใจเล็กๆนะฮะจากความพยายามของคน ตอบโจทย์ได้ว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครอันนี้มันคือเรื่องจริง แล้วก็เราก็ดูการเก็บตัวเขาตลอด วันที่ก่อนประกวดเราก็ให้กำลังใจแล้วก็คุยทางไลน์กันแล้วก็ดูตั้งแต่แมตช์แรกยันแมตช์สุดท้ายเลยก็คือตั้งแต่เบรกแรก
อืม
นะทั้งที่วันนั้นนะมีงานเลี้ยงของฟิลิปปินส์แต่ไม่ไป
อืม
ก็นั่งดูแล้วก็ลุ้นก็ดีใจด้วย ที่น้องจะได้แบบรู้สึกว่าเป็นการแบบ ยุติบทบาทนางงามแบบอย่างมีความสุข
อืม
นะฮะเพราะว่าน้องเองก็ได้ถือว่าเป็นผู้ชนะ
อืม
นะถึงแม้อยู่ในไทยแลนด์อาจจะเป็นรองนะแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ชัยชนะกลับมา
อืม
สบายแล้วล่ะค่าตัวก็ขึ้นแล้ว
พี่วัดค่ะแต่ก็เป็น ยี่สิบ ปีที่แฟนๆนางงามรอคอยเหมือนกันกว่าจะได้มงมงใหญ่มงนี้มา
คือมงเนี้ยเอาจริงๆมันก็เฉียดมาหลายรอบแล้วล่ะ
อืม
นะครับเราเฉียดกันมาประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วนะครับอย่างเช่นพัชชาพลอยนะครับ
อืม
อ่าอันนั้นก็ได้รองถ้าเปรียบเทียบคือรองหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วเราก็เคยมี สองพันสิบสี่ ก็คือน้องพลอยที่เป็นนักแสดงนะครับเราก็ได้อันเดียวกับมงเดียวกับพัชชาพลอยก็คือรองหนึ่งนะครับแล้วเราก็มีอ๋อยาดาแล้วก็อาอแมนด้าอีกอของภูเก็ตตอนนั้นที่อยู่กับเรานะฮะที่เป็น
อืม
Miss Universe นะฮะอันนั้นก็ได้เท่ากันก็คือประมาณรองสาม
อืม
ก็คือ Southeast Asia อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ถือว่าวนเวียนไปวนเวียนมาจากการที่เราส่งประมาณเกือบสิบปีนะครับเพราะส่งในปี สองพันสิบสาม
อืม
สิบ ปีแหละเราวนเวียนอยู่ประมาณสี่รอบรอบที่ห้าถึงจะเข้าวินฮะเป็นมงใหญ่ครับผม
อืม หลายๆคนก็ชื่นชมพี่ณวัฒน์มากเลยว่าปีนี้พี่ณวัฒน์เลือกนางงามได้เก่งจริงๆเพราะแต่ละคนคือสร้างชื่อเสียงบนเวทีระดับโลกหมดเลย
บุญมาวาสนาส่งแหละ <laughs> เอาจริงๆทุกปีมีความตั้งใจสูงแต่บอกตรงๆว่าบางทีเนี่ย
อืม
มันก็ ผลในการตัดสินบางทีมันก็อาจจะแบบเฮ้ยทั้งโชคและทั้งความสามารถมาบวกกันแต่ปีนี้ต้องยอมรับว่า
อืม
ค่อนข้างจะโชคดี เมื่อเราเลือกปั๊บเนี่ยกระแสค่อนข้างมาแล้วก็มาได้เรื่อยๆนะฮะก็ต้องขอบคุณคนไทยทุกคนแหละที่เปิดใจรับนะฮะแล้วก็
อืม
สิ่งที่ภูมิใจก็คือ คนนอกกลุ่ม
อืม
ที่ไม่ใช่กลุ่มคนดูนางงามเนี่ย ไปไหนก็ถามถึงมิสแกรนด์อันนี้เป็นสิ่งที่ปลื้มใจมากไปทานอาหารร้านไหนไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตไหนเป็นผู้หญิงปกติ
อืม
เด็กน้อยนะฮะเด็กที่แบบมาทำงานตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นผู้หญิงแท้ๆอะไรเงี้ยถามแม่ครัวถาม ตรงนี้เป็นความภูมิใจทำให้แบบคำว่านับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์เนี่ยซึมซับไปหลาย ๆ ที่ก็ดีใจมากขอบคุณที่เอ็นดูกันนะครับ แล้วก็ปีที่ สิบเอ็ด ที่กำลังมาถึงนี้ก็กำลังเริ่มเข้มข้นมากขึ้นครับ
อืมพี่วัดรู้สึกไงบ้างคะกับตอนนี้คือมิสแกรนด์นางงามของมิสแกรนด์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์รวมถึงมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกคนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยไปหมดเลย
ครับ ดีใจนะครับ อันนี้จริง ๆ เลยดีใจมาก ๆ ดีใจจริง ๆ นะครับ ขุมทรัพย์ในโลกใบนี้ผมว่านะ บางทีเราหายากหาเย็น แต่ถ้าเราเจอมาแล้วเราจะรู้สึกว่าดีใจ แล้วก็ยังตอกย้ำนะครับว่าในเอเชียโดยเฉพาะ Southeast Asia เป็นขุมทองของการประกวดนางงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรีบนะฮะเข้ามาก่อนแล้วเราจะต้องรีบยึดเขาเรียกว่าความนิยมในแถบนี้ให้ให้ได้ อีกหนึ่งเมืองที่เราจะไปกันนะครับ <coughs> ก็คือกัมพูชา เพราะว่าจะเอาน้องพิชชี่ไปส่งนะครับ ได้ไปกลับบ้านให้เขาได้เฉลิมฉลองสักทีหนึ่งก็คิดว่าน่าจะประมาณหลังปีใหม่คงจะได้ไป แล้วก็ส่วนแผนของผมก็ จะกลับไปที่บราซิลต้นเดือนกุมภาพันธ์นะฮะกับอิซาเบลล่าเพื่อ homecoming แล้วก็ไปเฉลิมฉลองแล้วก็ฉลองคาร์นิวัลที่นั่นด้วยนะครับ แล้วก็ในแต่ละประเทศเนี่ยเราก็เรียง plan เอาไว้แล้วก็หลังจากปีใหม่เป็นอะไรที่จะต้องค่อนข้างเหนื่อยและเดินทางเยอะมากครับทันทีเลยแล้วก็อย่าลืมครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เราก็จะเริ่มนะครับ Grand December Fest นะฮะขายของนิดนึงนะฮะ <coughs> นะอย่าลืมนะครับ ทุกพฤหัสศุกร์เสาร์พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับที่โชว์ดีซีนะครับไปสนุกสนานก็ได้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงประมาณตีหนึ่งแล้วเขาดาวกับมิสแกรนด์ทั้งหมดนะฮะที่อยู่กับเรานะฮะในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ทุกคนขึ้นคอนเสิร์ตหมดนะจะได้เห็นโกโก้ร้องเพลงนะฮะ
อืม
ซึ่งถือว่า ซึ่งถือว่าเป็นที่หนักใจมาก <laughs> จะไปว่าเขาอย่างนั้นก็ไม่ถูกเขามีซิงเกิลถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสวยมงลงใช่ไหม
อ่า
นั่นนั่นเพลงนั้นแหละ เขาก็จะได้ขึ้นมาร้องแล้วจะมีร้องหมอลำแล้วก็จะเอาน้ำอ้อยชนะพาน อะไรกับใดๆหลายๆคนเอาฝ้ายสุภาพรเอาสุลักษณ์มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตให้หมดถือเป็นการรวมพลังส่งความสุขข้ามปีใหม่แบบสไตล์แกรนด์เราวันที่สามเชิญทุกท่านนะครับที่โชว์ดีซีบัตรถูกมากนะสามร้อยบาทเองจะไม่เก็บอยู่แล้วเกรงใจค่าน้ำค่าไฟเขา <laughs> นะสามร้อยบาทแต่เราไปสนุกกันอย่างเต็มที่นะครับก็ฝากด้วยแล้วก็ วันที่หนึ่งนะเดี๋ยวเชิญสื่อมวลชนด้วยนะครับเอ่อตอนสักประมาณบ่ายโมงจะเชิญไปที่ไหนต้องคอยติดตามช็อตนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดมันแน่นอนฮะวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้บ่ายโมงตรงต้องว่างกันนะ
อ่าวันที่หนึ่งอ่า หนึ่งธันวาอ่าหนึ่งธันวาด้วยอ่ะ
หนึ่งเนี่ย มาลืนนี้แหละครับ
อ่า อ่าไหนๆพี่วัดก็พูดถึงวันที่หนึ่งแล้วหนูอัปเดตสักนิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยัง เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างไปไป
ไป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 เจอเจ้าหน้าที่หรือยัง
เอ้ย
เอไอหรือยัง
อะไรคะ
อัน
มีเรียกไปเจอยังครับ
อันนี้ อันนี้ถ้าเป็นมิสแกรนด์คือมงนะ เขาเรียกว่าสามารถขมวดเข้ามาหาเรื่องได้
วกได้
ก็เอาจริงเอาจริงๆก็อย่างที่ทุกท่านทราบครับผมถูกอ่าเขาเรียกว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
นะครับอ่าอ่าแล้วก็ถูกเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านนะครับก็รออยู่นะครับคดีนี้ผมจะไม่ให้เงียบ
อืม
เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ได้มีการโฆษณาชวนเชื่อไปแล้วว่าผมอาจจะเป็นคนแบบนั้น
อืม
นะฮะแล้วทำให้คนอื่นเขาเสียหายเป็นร้อยล้านนะฮะก็เยอะอยู่นะฮะใดๆก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ผมก็รอหมายนะครับที่จะเรียกผมไปไปสอบปากคำ นะครับซึ่งก็ต้องไหว้วานนะฮะ ทางสน.ด้วยว่าให้เรียกผมนะฮะแล้วก็ถ้าไม่เรียกเนี่ยเราก็จะ สเต็ปขึ้นไปอีกระดับหนึ่งที่จะขออนุญาตที่จะแบบ มีรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ไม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 ่ใช่เรื่องปกติอะครับผมไม่อยากให้มันเหมือนคลื่นกระทบฝั่งแล้วมันเดี๋ยวจะใช้มาตรฐานแบบเนี้ย กับเรื่องหลายๆเรื่องได้ผมไม่ได้หมายถึงว่าทางเขาอย่างเดียวนะฮะคืออยากจะให้เป็นบรรทัดฐานแล้วก็ที่เขาพูดว่าเขาจะไม่รับกระเช้า จะไม่รับการขอโทษใดๆทั้งสิ้นจะเอาให้ถึงที่สิ้นสุด
อืม อืม
เพื่อจะเป็นตัวอย่างผมก็อยากจะเห็นตัวอย่างครั้งนี้ ให้กับสังคมจริงๆผมก็ไม่อยากให้สิ้นสุดครับเอาผมให้สุดละกันฮะ
ค่ะก็คือทาง
แล้วก็เราจะได้เป็นตัวอย่างในสังคมว่าความจริงคืออะไรครับ
พี่ณวัฒน์เหมือนเรามีเอกสารหรือมีข้อมูลแน่นมาก
อืมแสดงว่าพี่วัด แสดง แสดงแสดงว่าวันนั้นพี่วัดเองก็ได้มีการดูเหมือนกันหลังจากที่พี่วัด
อ่าฮะ
ดูดูครับดูครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมก็ยังตอบเหมือนเดิมนะครับเอาสั้นๆแล้วกันนะ
ได้ให้สัมภาษณ์ไป
ผมยังตอบเหมือนเดิมว่า ผมเคยเจอ เขาตามอีเวนต์
อืม
ผมพูดแล้ววันนั้นผมก็พูดถ้าย้อนกลับไปฟังที่สัมภาษณ์
อืม
วันที่โรงแรมสวิสโฮเทลผมพูดว่าเคยเจอตามอีเวนต์ต่างๆที่เราไปอีเวนต์หรือมาอีเวนต์ด้วยกันแต่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว นะฮะการที่รู้จักเป็นการส่วนตัวนั่นหมายความว่าต้องมีไลน์พูดคุยหรือมีเบอร์โทรศัพท์ซึ่งกันและกัน ผมไม่เคยรับสายผมไม่เคยโทรหาผมไม่เคยมีไลน์เขาไม่เคยมีไลน์ใดๆทั้งสิ้นไม่เคยมีการติดต่อกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเอาออกมาโชว์มันไม่มีและคนที่ผมคุยด้วยชื่อคุณพรชัยตามที่แจ้งไปแล้ว นะครับคนคนนี้เป็นคนโทรศัพท์เข้ามาเพื่อขอซื้อสปอนเซอร์เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและผมก็ไปหาท่านแล้วท่านก็คุยในเงื่อนไขทุกประการจนล่วงเลยมาถึงการทำงานร่วมกันนะฮะจนถึงวันก่อนที่จะเริ่มมีข้อเขาเรียกว่าข้อขัดแย้งกันอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เป็นท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเรียนเหมือนเดิมว่าผมพูดเหมือนเดิมคือเคยเจอแต่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะแล้วก็ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าผมไม่ได้กล่าวหาแต่ผมต้องการทำงานให้ปลอดภัยนะครับในทุกๆเรื่องที่เราทำเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่เป็น star หรือคนที่เป็นสาธารณะเนี่ยรีวิวอาหารรีวิวอะไรก็จะต้องมีอย.ก็จะต้องมีเอกสารขนาดมีแล้วเนี่ยเราบางทีเรายังถูกเอกสารปลอมเราก็จะไปถูกโจทย์ไปด้วยอย่างมิสแกรนด์เนี่ยที่ผ่านมาก็มีรีวิวบางตัวซึ่งแบบมีปัญหา ทุกคนก็มาโจมตีว่าเห็นแก่เงินไม่รู้จักดูผมบอกผมดูแล้วอย.ก็มี ซึ่งอย.ก็ไม่หมดอายุเพียงแค่ว่า จะใส่เหมือนอย.ไหมบางขวดเราก็ยากอีกที่เราจะเข้าไปดูอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมีส่วนได้ส่วนเสียของคนในสาธารณะ แล้วก็มีการโปรโมทโดยใช้ชื่อเสียงเราเราก็ต้องจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องขอดูบางอย่างเพื่อความปลอดภัยในเบื้องต้นต้องให้เข้าใจเราด้วยครับ
เช่นเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่ว่าก็มันเหมือนอาจจะมีการในข้อตกลงไม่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 เป็นไปตามที่วางไว้ก็เลยกลายเป็นแบบว่ามีการ cancel งานของอิงฟ้าไปล่าสุด
อ๋อไม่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 แหม
เอกสารมันไม่ครบถ้วน
เออเอาเอากับเขา ไม่อะเรื่องแจ็คสันหวัง
ค่ะ
แจ็คสันหวังเนี่ยเราได้รับงานแล้วจริงๆครับได้จองงานแล้วจริงๆจองมาเป็นเดือนๆ
อ่า
เพื่อจะไปงานวันนี้คืนนี้
อืม
ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าปาร์ตี้พิเศษคืนนี้
อืม
ซึ่งสปอนเซอร์ที่จัดปาร์ตี้เนี้ยก็ก็จะเป็นสปอนเซอร์ซึ่งอยู่ในเครือหนึ่งซึ่งอิงฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวหนึ่ง
อืม
นะฮะก็คือ Cannabis นั่นแหละพูดกันตรงๆเราไม่ต้องมีอะไรอ้อมหรอก Cannabis เป็นเจ้าของ product ตัวหนึ่งแล้วเป็นเจ้าของพานาซีซึ่งเป็นคลินิกด้วยนะครับแต่ทีนี้ตอนแรกเรานึกว่าเป็น Cannabis แต่พอเวลาที่จะขึ้นงานจริงๆอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆเอ๊ะเป็นแบรนด์พานาซีเราเองเราก็เราก็ไม่เป็นไรนะถ้าทำได้เราจะพยายามให้มันจะได้แบบไม่อารมณ์มารวยกันไปแต่พอเวลาใกล้ๆขึ้นมามากขึ้น
อืม
เราขอถึงกิจกรรมที่ให้ทำ ก็มีบอกว่าเออเดี๋ยวกิจกรรมจะมีนะนะฮะแล้วเราก็ทวงไปอย่างที่ผมโพสต์นะครับทวงไปล่าสุดก็คืออิงฟ้าทำอะไรบ้างกิจกรรมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขากำลังแจ้งผู้ใหญ่เดี๋ยวจะเลี้ยงให้ทั้งหมดผมก็คิดว่ามันก็หนึ่งสุ่มเสี่ยงสองมันใกล้เกินไปสามเราไม่รู้ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าเราไม่พูดตั้งแต่ตอนนี้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าบอกว่า ให้ไป tie-in product คลินิกสมมุติให้ไปถ่ายรูปกับคลินิกสมมุติหรือให้ขึ้นไปทำอะไรบางอย่างกับแจ็คสันหวังสมมุติเหมือนกับที่ดาราบางคนอาจจะถูกแบบตำหนิหรืออะไรเงี้ยคือเราก็ไม่สบายใจว่าให้ทำอะไรถูกไหมครับเพราะว่าเราไม่รู้ความพอใจของแต่ละคนว่าคือเราเราทำงานน่ะถ้าเราไม่ติด contract ทำได้หมดแหละ ถ้าเป็นงานที่สุจริตนะเช่นจะให้ไปกระโดดกอดคออย่างเวไทเทเนียมเมื่อคืนก็กอดคออ้าวไม่มีปัญหาหรอกครับจะทำอะไรก็ให้ใส่สีชมพูก็ใส่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกครับแต่เราต้องดูด้วยว่าความเหมาะสมข้อหนึ่งติดขัดไหมถึงเรื่องการเป็นพรีเซนเตอร์เราเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ในเครือแบรนด์นี้แต่เราไม่ได้เป็นแบรนด์นี้นั่นคือข้อข้อจำกัดข้อหนึ่งและข้อที่สองก็คือไม่ส่งตารางงานที่ให้ทำ มาให้แน่นอนส่งแค่เวลาว่าทุ่มหนึ่ง
อืม
นะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปแล้วเราต้องทำอะไร เราถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปแล้วทำอะไรแล้ว แล้วเกิดบางคนเกิดเขาไม่รู้สึกพอใจ เราอะจะเป็นคนเสีย นะครับเอาเป็นว่าเราก็เลยคิดว่าเออก็ยกเลิกไปก่อน
จริงๆ พอยกเลิกไปแล้วมันมี feedback ทางนู้นกลับมาไหมครับเพราะจริงๆเหมือนแฟนคลับคือมันมีข่าวออกมาแล้วแหละแล้วแฟนคลับก็รอเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เหมือนรอเออ
คือต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าแฟนคลับเองเนี่ยบางคนก็ก็ก็เตรียมที่จะพบกับอิงฟ้า แต่ว่าในในในอีกฐานแฟนคลับหนึ่งของศิลปินฝั่งผู้ชาย ก็ยอมรับว่าเขาก็ห่วงศิลปินเขา ก็เลยหนักใจไม่รู้จะทำยังไง คือเราอะอยากไปด้วยกันได้ทั้งหมดนะฮะแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้ก็ผมก็บอกกันตรงๆในด้อมอะบอกว่าผมขออนุญาต
อืม
cancel งานนี้นะครับ ขออภัยจริงๆ แล้วผมก็บอกกับทางสปอนเซอร์ว่าขออนุญาตใช้หนี้งานอันเนี้ยให้เป็นงานครั้งต่อไป
ค่ะ
ซึ่งเป็นงานที่ตรง ผมก็เขียนเลยนะฮะว่าขอ
อืมอืม
ขออนุญาตเอาสิทธิ์นี้
แสดงว่าจุดประสงค์ชัดเจน
อืม
ไปใช้ครั้งต่อไปที่เป็นแบรนด์ของเราก็คือ
อืม
Cannabis โดยตรง
อืม
แล้วก็มีการแบบพูดง่ายๆว่ามีการเตรียมงานแล้วบอกมาชัดเจน เช่นจะให้ร้องสองเพลง
อืม
นะฮะ จะให้แต่งเสื้อผ้าสีอะไร ให้ถ่าย backdrop กับใคร มีสัมภาษณ์สื่อไหม นะครับ แล้วจะให้กอดกับใคร
อืมอืม
ต้องบอกด้วยนะ สมมุตินะ สมมุตินะฮะ
ค่ะ
คือเราทำงานให้หมดเลย เราจะดูหน้างาน แล้วก็ก่อนถึงหน้างานครับ ก็เลย
ทางลูกค้าโอเคไหมครับที่เรายื่นข้อเสนอไปอะ
โอเคครับ ก็ตอนแรกที่ผมพิมพ์ไปเนี่ย ในกลุ่มมันจะมีประมาณสิบคนสำหรับกลุ่มอีเวนต์นี้
ค่ะ
อืม
ผมก็หนาวอยู่นะ เอาวะ พิมพ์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 สุภาพแล้วสุภาพอีกนะ พิมพ์แล้วก็ส่งไป โชคดีฮะ ที่ทางเลขาผู้ใหญ่ก็พิมพ์มาบอกว่าค่ะ เดี๋ยวเรียนผู้ใหญ่ให้ แต่ว่าได้ลบชื่อผู้ใหญ่ท่านนี้ทิ้งไปแล้ว ถือถือว่าเป็นผู้ใหญ่มาก ก็เป็นเจ้าของแหละ
อืม อืม
นะฮะ แล้วก็อีกบรรทัดสองบรรทัดถัดมาเนี่ยผมไม่ได้แคปให้ เพราะมันมันสิ้นสุดละ เขาบอกว่าทางตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรับทราบแล้ว เข้าใจในเหตุผลค่ะ
อืม
ผมก็สบายใจ ท่านเข้าใจฮะ ท่านเข้าใจ
แต่ว่าด้อมของอิงฟ้าก็เข้าใจ
ก็เข้าใจครับ แล้วเราก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะ เพิ่งทำงานได้ไม่กี่เดือนเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องเอางี้แล้วกันขออภัยสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่า เออเขามีการอุดหนุนสินค้าเพื่อจะได้ไปเจองานนี้
อืม
ค่ะ
เท่าที่ทราบอะราคามันก็ไม่ถูกนะ
อืม
มันเป็นเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ไม่เป็นไรฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่ออุดหนุนเพราะอยากเจออิงฟ้า เดี๋ยวเจอเมื่อไหร่ก็ได้ฮะ ยินดีฮะ บอกแล้วบอกเลยว่ามาจากงานนั้นก็ได้
อ๋อแปลว่าพี่พี่ณวัฒน์จะจัดตอบแทนแฟนคลับอีก
ก็เดี๋ยวนี้นะฮะที่จะมีจัดอยู่ก็คือมีจัด birthday มีจัดคอนเอ่อมีจัดคอนเสิร์ตทุก weekend แล้วนี่ก็มีจัด birthday ของชาลอตนะฮะ แล้วก็จะมีแบบจัดงานปาร์ตี้คู่อิงลอตก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เพิ่มเข้ามานะที่โชว์ดีซีด้วย แล้วก็บอกที่นี่ที่แรกเลยเดือนมีนาคมเราจะจัด Grand Fashion Show ที่โชว์ดีซีสำหรับดีไซเนอร์หน้าใหม่ของประเทศไทย ว่าจะไม่บอกแล้วเชียว ปอเปียะยังไม่รู้เลยคิดดู
อันนี้คือความตั้งใจของพี่ณวัฒน์ที่อยากว่าจะเป็นการเหมือนช่วยเหลือน้องๆด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่บอกแล้ว คือจากจากที่
ต่อยอดใช่ไหม
อ่า
เราเนี่ยเดินทางมาแล้วในทุกจังหวัดเราเห็นเลยว่า material ในทุกจังหวัดดี
อืม
นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยนี่ก็แบรนด์ของ local เขาให้ใส่ก็ใส่ก็เนื้อผ้าดีอะไรดีๆหมด
อืม
แล้วปัจจุบันเนี่ยใครคิดว่าผ้าไทยหรือแฟชั่นแบบต่างจังหวัด เป็นของคนรุ่นเก่าไม่ใช่นะฮะ ปัจจุบันดีไซเนอร์และเจ้าของหน้าใหม่เป๊ะเลยเป็นเกาหลีเป็นโอป้ากันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาขาดเพียงแค่จังหวะ แล้วก็โอกาส เพราะฉะนั้นเราจะเป็นพื้นที่ให้เขาได้แสดงงานนะครับ เดี๋ยวจะออกรายละเอียด <coughs> แล้วก็กำหนดรวมถึงใครที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมได้นะครับ แล้ว มาทำงานกับเราสำหรับโปรเจกต์นี้ก็ ร้านหรือดีไซเนอร์ก็ไม่ได้เสียตังค์อะไร เราให้พื้นที่ฟรีครับผมเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดต่อไป
มันเป็น fashion week ไปเลยใช่ไหม
มากกว่า week ก็ได้นะฮะ อาจจะสอง week สาม week เอาเป็นว่าดูเพลินๆดูเพลินๆเราตอบแทนสังคมบ้างอะไรบ้างนะครับผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่การดูนางงามหรอกครับคือการมีโอกาส ผมว่าเราแกรนแกรนเรามาถึงจุดที่เราแชร์นะครับเพราะเราอยากจะแชร์ซึ่งเราตั้งสโลแกนมา Grand Experiences ก็คือว่าอยากให้ทุกคนมีประสบการณ์ร่วมกับแกรนนะฮะในทุกๆรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังสร้างโอกาสสร้างงานและสร้างความภาคภูมิใจว่าคุณคือส่วนหนึ่งของเราไม่ได้คุณไม่ได้คุณมาเป็นเพียงผู้รับชมเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นหมดยุคการประกวดนางงามแล้วครับตอนนี้คือยุคแห่งการทำงาน โอเคนะขอบคุณนะครับ
โอเคครับพี่ว่าจะขอถ่ายรูป
พี่วัดค่ะพี่วัดขอขอนิดนึงก็คือวันที่เขาไลฟ์สดอ่ะแล้วเขาอะเอาหลักฐานเอารูปพี่ที่ถ่ายคู่กับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถามซ้ำว่าไม่รู้จักกันจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เจอกันจำงานนะครับนั่นก็รูปที่งานอีเวนท์ทุกงานนะครับไม่เคยมีรูปกับเขาส่วนตัวที่บ้านเขาหรือที่บ้านเราหรือใดๆเพราะว่าส่วนมากรูปที่โชว์ก็คือรูปที่ไปงานอีเวนต์
อืม
ถูกไหมฮะก็คือไม่มางานมิสแกรนด์ก็ไปงานอีเวนต์นะฮะซึ่งแน่นอนเจอกันที่โชว์ดีซีก็ไปงานอีเวนต์อยู่แล้ว
หลักๆเขาบอกเขาเสียใจที่พี่พูดว่า
ไม่ไม่
เขา
ไม่
ไม่
ร้องไห้เลย
รู้จัก
รู้จักใช่
นะพี่วัด
เขา
ร้องไห้เลยนะ
เสียความรู้สึกมาก
เขาเสียความรู้สึกเขาพูดอย่างนี้
เพราะเขาเป็นแบบสปอนเซอร์รายใหญ่ของมิสแกรนด์เลยนะ
อืม
ผมไม่ได้คอยดูแลความรู้สึกผมดูแลธุรกิจนะ นะฮะอันนี้พูดตรงๆถ้าความรู้สึกผมมีให้กับคนใกล้ตัวนะครับแต่ว่าธุรกิจก็คือดูแลซึ่งกันและกันให้ผลประโยชน์อันนี้ต้องขออภัยจริงๆอันนี้พูดตรงๆแล้วก็อย่าเสียใจเลยครับเพราะว่าผมว่า เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวก็ยังคงเป็นคำเดิมไม่รู้จักจริงๆผมยังไม่รู้จักเลยว่าชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไร แต่ผมจำได้แล้วล่ะออกทีวีมีตัวถอถุงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทอทอทงทอทง
อ่าถออะไรอย่างเงี้ยนำหน้าแต่
เอออันนี้จำได้นะ อันนี้จำเก่งนะ
แต่ผมไม่รู้ชื่อเต็มๆแล้วผมก็ไม่รู้นามสกุล
ขนาดออกทีวีแล้ว
นะฮะ
ไม่สายสืบหรือเปล่า
จริงๆครับเอ่อแต่ผมรู้ชื่อเล่นเพราะว่าเขาชอบพิมพ์แล้วเรียกกันนะครับแค่นั้นเองแล้วก็อย่างอื่นผมไม่รู้จริงๆรูปรูปเราถ่ายด้วยกันจริงๆผมมีรูปเยอะกว่านั้นอีกนะถ้าอยากได้เพิ่มบอกผมเพราะว่าอยู่กับตากล้องผมเยอะตอนเวลาไปงานตากล้องจะรัวไว้บางทียี่สิบรูปแต่เลือกเอารูปเดียวนะฮะผมมีครับอันนี้เจอฮะเจอกับรู้จักไม่เหมือนกันต้องขออภัยจริงๆครับ
อืม
โอเค
แต่ว่าอย่าลืมนะไหนๆก็ ไปถึงโรงพักแล้วถ่ายรูปแล้ว โพสต์แล้วมีคนเอาไปอ่านแล้ว นะมีป้าเปอร์เอาไปเล่นคอนเทนต์กันวันเว้นวันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างครบวงจรแล้ว ยังไงก็ดูแลผมด้วยอย่าทิ้งผมกลางทางนะฮะต้องฟ้องให้จบนะฮะผมอยากไปศาลแย่แล้วครับ
คือพี่ณวัฒน์ก็จะไม่ยอมเหมือนกันก็จะสู้
ใครว่าไม่ยอม
มั่นใจในหลักฐาน
ใครใครว่าไม่ยอมครับคนอย่างผมว่าแหละฮะผมผมถูกเป็นผู้ถูกกล่าวหา ผมก็จะต้องรักษาสิทธิ์ ของผู้เสียหาย
แปลว่าเอกสารเอกสารเรานี้แน่นเลยใช่ไหมครับพี่
นะครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
ก็วันที่หนึ่งเนี่ยที่บอกนะครับเดี๋ยวเจอกัน
อ่า
อ่า
ต้องรอพี่เต้ยใช่
อ่า
โอเค
ไหมครับ
<laughs> รอพี่เตอร์รอ
โอเค
รอพี่
ค่ะ